คาถาขอพรต่อองค์พญานาค เปิดดวง เปิดทรัพย์ มีโชคลาภ ทำมาหากินรุ่งเรือง ปราบศัตรูหรือคนที่คิดไม่ดีกับตัวเรา นะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมมารับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงบทสวดมนต์บทหนึ่งนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ สามารถสวดเพื่อ เสริมดวงชะตาในด้านของการทำมาหากิน หาทรัพย์ ให้มีโชคลาภ ให้รุ่งเรือง ให้ร่ำรวย ให้เสริมดวงด้านการค้าการขายนะครับ เป็นบทสวดมนต์ขอพรต่อองค์พญานาคทุกตระกูลเลยนะครับ อย่างที่หลายๆคนนะครับ อาจจะเชื่อเรื่องของพญานาคเนาะว่ามีหลายตระกูลนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาให้บทสวดนี้นะครับ บูชาทุกตระกูลเลยนะครับ วิธีการสวดเนี่ย ตั้งนะโมขึ้นมาก่อนสามจบ จากนั้นเนี่ยให้ระลึกถึงพระพุทธรูปนะครับ ปางนาคปรก นะครับ ที่คุณนับถือ แล้วก็ให้สวดดังต่อไปนี้นะครับ อะมุหะ กะสุภุ นะยะคะ สวดกี่จบก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับ จากนั้นเนี่ยก็น้อมจิตของเรานะครับ ระลึกถึงพระพุทธรูป ปางนาคปรกนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพร ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ลูกขอพร ให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ร่ำรวย กิจการการค้าการขาย เจริญรุ่งเรืองดี มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมามหาศาล ทำมาหากินอะไร ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ในทุกอาชีพที่ทำ ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในทุกด้านของชีวิต ผู้ใดคิดเป็นศัตรู ผู้ใดที่คิดร้าย ปองร้าย ให้ร้าย ขอให้เขาเหล่านั้น แพ้ภัยตัวเองไป ด้วยกรรมเขาด้วยเทอญ สาธุ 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 คาถานี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบนะ พญานาคเนี่ยก็เป็น อ่า สัตว์หิมพานต์นะครับ ที่ศรัทธาในพุทธศาสนามาก เคยมีตำนานนะครับ มีเรื่องเล่านะครับว่ามีครั้งหนึ่งนะครับ มีพญานาคองค์หนึ่งศรัทธาพุทธศาสนามากนะครับ จำแลงกายเข้ามาบวชเป็นพระนะครับ แต่ด้วยมีอยู่วันหนึ่งนะครับ รู้สึกจะเหนื่อยมากๆ หรือเกิดอะไรขึ้นกับท่านเนี่ยแหละนะครับ หลับอยู่ในกุฏินะครับ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ยก็ฤทธิ์คลายนะครับ กลายเป็นพญานาค ตื่นเช้ามานะครับ เพื่อนที่เป็นพระเนี่ยเหมือนจะชวนมาบิณฑบาตด้วยกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เปิดประตูห้องค่อยปุ๊บ อุ้ย พญานาค อ่า กายท่านใหญ่มากนะครับ ก็จากนั้นเนี่ยก็มีคนไปทูลบอกพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าพญานาคเนี่ยจริงๆบวชไม่ได้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์นะครับ บวชไม่ได้ แต่ว่าด้วยเหตุผลบางประการนะครับ ก็ในปัจจุบันเนี้ยก็ทำให้ก่อนบวชเนี่ยมีการเรียกขานกันว่านาคนะครับ ก็เรื่องเล่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าพญานาคเนี่ยเป็นกลุ่มที่ศรัทธาพุทธศาสนามากนะครับ แล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับ ถ้าใครเคยศึกษาหรือฟังเรื่องเล่านะครับ พิษพญานาคเนี่ยคือโอ้โหร้อนมากฮะ โดนไปทีนี่ละลายเลยนะครับ พญานาคเนี่ยนอกจากขอให้ท่านเนี่ยช่วยในเรื่องโภคทรัพย์ การทำมาหากิน หาเงินหาทองแล้วนะครับ สามารถขอให้ท่านช่วยในเรื่องของการที่คุ้มครองเราให้พ้นภัยจากศัตรูหมู่มารนะครับ ใครที่คิดร้าย แพ้ภัยไปเอง ใครที่ว่าร้าย ใครที่ให้ร้าย ใครที่ทำร้ายเรา แพ้ภัยไปเองนะครับ แต่เราต้องไม่ไปทำเขาก่อนนะ ถ้าเราหาเรื่องก่อนนี้จบเลยนะครับ ก็สวดเสร็จก็ให้นั่งสมาธิแป๊บหนึ่งนะครับ โดยระลึกถึงพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ เหมือนว่าท่านเนี่ย กำลังเปล่งรัศมีคุ้มครองมาทางเรานะครับ ท่านอยู่ข้างหลังนะครับ ท่านเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เรานั่งสมาธิอยู่ข้างหน้า ท่านแผ่รัศมีมาคุ้มครองเรานะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นึกภาพว่าเราทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินรุ่งนะครับ ทำมาหากินรวยนะ แล้วก็คิดเหมือนตัวเองมีกำแพงแก้วเจ็ดชั้นนะครับ ที่มองไม่เห็นคุ้มครองอยู่นะ ก็นึกภาพตามที่เราปรารถนานะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ท่านนึกภาพนั้นออกมานะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อท่านรู้สึกอิ่มแล้วนะครับ ให้ค่อยๆออกจากสมาธิ แล้วตั้งจิตอธิษฐานซ้ำอีกทีเลยนะครับ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวร่ำรวย พ้นจากศัตรูหมู่มารทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ออกไปตั้งใจทำมาหากินนะครับ ตั้งใจกับชีวิตนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเบียดเบียนใครก่อน อย่าเป็นคนหาเรื่องคนอื่นก่อนนะ ว่าง่ายๆนะครับ แต่ถ้ามีคนมาหาเรื่องเราก่อนนะครับ ก็ตอบโต้ตามสมควรพอนะครับ ไม่ต้องรุนแรงเกินกว่าเหตุ ไม่ต้อง อ่า ทำอะไรที่มันรุนแรงมากนะครับ ก็เขาแซะมาเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเบามากก็ปล่อยไป นะครับ อย่างบางทีเนี่ยผมเนี่ยแนะนำเรื่องบทสวดมนต์ดีๆเนี่ย เชื่อป่ะ ก็มีคนมาป่วนนะเว้ย คือไปทำอะไรให้วะ อยากจะถามเหมือนกัน ไปทำอะไรให้ นะฮะ ถึงบอกไงว่าบางครั้งอะครับ เราไม่ใช่คนหาเรื่องนะ เรื่องมาหาเรา นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำดี คนไม่ดีเดี๋ยวก็แพ้ภัยตัวเองครับ คนไม่ดีเดี๋ยวก็เดือดเนื้อร้อนใจ คนไม่ดีเดี๋ยวก็รับเคราะห์กรรมของเขาเองนะครับ แต่เราต้องมั่นใจจริงๆนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนผู้หนึ่งผู้ใด นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา ใครปฏิบัติตามรู้สึกยังไงช่วยพิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ก็สุดท้ายหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเรื่องกฎแรงดึงดูด อยากศึกษาข้อมูล เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดคอร์สสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดนะครับ รวมข้อมูลเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ